หมุนครับผมหมุนหมุนสีครับหมุนสีครับ
โอ้ กุ้งมังกรเจ็ดสีครับ อันนี้หอยมะระครับ นะทำกินกันครับ เห็นไหมอันนี้หมึกหอมครับไปทำกินกัน นี่นะครับ
นงละครานลางามตา
กุ้งมังกร ซาชิมิ
อายนี่นอสีให้อายรอ
นี่ก็
รอรออีโดนปานใดลับพอตับเปิดพมานกัง
อันนี้ หอยมังกรนะครับหอยมังกรนะครับนี่หอยมังกร
ออกมานางอุกอังหัวใจ
อันนี้ก็
รู้ตนซาดจังทองลา
ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะฮะ
ยสีเฮ็ดจังใดน้องจังสีมัก
นี่ก็คือ หมึกสดๆนะครับ สดจากทะเล
หักน้องปั้นแต่งแพ่งเจ้าคือจังหน่วยตาละย่ำได้นอบุญพลาจังสีน้ำไพ่เจ้ามาหัก
ครับนี่ก็คือเมนูนะครับนะต้มยำกุ้งมังกรนะครับเป็นเมนูเดี๋ยวจะให้ชิมนะครับว่า
มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได
ท่าเรือเทียบหาด้ราไวย์นะครับ phuket ครับ
พยานอายเอิกหัก ตีว่าไอบ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดกายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่าสมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านด้วยตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก ไอเศร้าก็ได้ ตีมองในหรือตีไอ้บันไดเสียให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตาบสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ เฮ็ดจนว่าน้องพอใจ
อันนี้มังกรเจ็ดสี
หักน้องปั้นแต่งแพ่งเจ้าคือจังหน่วยตาและย่ำได้นอบุญพลาจังสินำไพ่เจ้ามาหัก มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้ พยานอายเอิกหัก เย่เย่เย่ตีว่าไอบ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดกายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่า
ปลาหมึกสด
สมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านด้วยตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก น้องละค ก็ได้ งามตาอายนี่นอสิให้อายรอตีมองใดหรือตีไอ้บ่ใดเสียให้น้องถึกใจจนถึงใส่ถึงตาบสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุอย่างเลยมานางอุกอังหัวใจ
ปลาหมึกครับ อีโดนป่านใดละพ่อตับเปิดทำมานกัง ออก จัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
รู้โตนศาสตร์เจ้าของหลาย ตีมองใดหรือตีไอ้บ่ใดเสียให้น้องถึกใจจนถึงใส่ถึงตาบขอเพียงอีน้องให้เปิดใจยอมรับสิจัดให้น้องโปกปับ
สีเฮ็ดจังใดน้องจังสีมัก เดี๋ยวผมมาเลือก นะครับร้านนะครับว่าจะให้ร้านไหนครับนะครับ
หักน้องปั้นแต่งแพ่งเจ้าคือจังหน่วยตาละย่ำได้นอบุญพลาจังสิน้ำให้เจ้ามาหัก
มีร้าน หอย
สิจัดให้น้องตับตับ มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าตัดสิเขาบ่ได้ ให้ถืออกถือใจ ว่าอยากอายเอิกหัก ตีว่าไอ้บ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่นน้องติว่า สมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านหรือตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก ไอเศร้าก็ได้ ตีมองในหรือตีไอ้บันไดเสียให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตาบสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปับ
หอยครับหอยหอยหอย
เฮ็ดจนว่าน้องพอใจ หักน้องปั้นแต่งแพ่งเจ้าคือจังหน่วยตาและย่ำได้นอบุญพลาจังสินำไพ่เจ้ามาหัก มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ
หอยนี่หอยอะไรนะครับ หอยหน้ายักษ์เหรอครับ
อย่าแต่สู่เขาบ่ได
ขายยังไงครับหอยหน้ายักษ์
้
ตัวละร้อยนะครับ
พยานอายเอิกหัก
ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ
เย่เย่เย่ตีว่าไอ้บ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องติว่า สมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านหรือตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก อายเศร้าก็ได้
สวัสดีครับซิปเรื่องผู้ก้มอันผู้ลูกิรีของเสริฐ กอแซงด้วยเอาเสริฐครับสวัสดีพี่น้องป้องไป เซี่ยวเฮยเกยฮักลุงปานาอาสุขุทุกคนครับมื้อนี้ มานะครับตลาดราไวย์นะครับตลาดนะครับเขาเรียกว่าตลาด ทะเลสดนะครับมื้อนี้เขามากินอาหารทะเลนะครับมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ กุ้งมังกรซาชิมิ นะครับ นี่ก็ อันนี้หอยมังกรนะครับหอยมังกรนะครับนี่หอยมังกร อันนี้ก็ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะฮะนี่ อยู่ที่ ตลาด ราไวย์นะครับอาหารทะเลสดนะครับ มา ลงมือกันเลย เอาให้หมดเลย ชิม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  สดจริงๆครับ สดมาก อืม
ลงละครับลางามตาอายนี่นอสิให้อายรอรอรอ
ฮะ อันนี้หอย
อีกโดนป่านใจลับพอทับเปิดธรรมานกังออกมานางอุกอังหัวใจรู้โตนศาสตร์เจ้าของลา
ร้อน
ย
ครับนี่ก็คือเมนูนะครับนะต้มยำกุ้งมังกรนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ชิมนะครับว่า
สีเฮ็ดจังใดน้องจังสีมัก หักน้องปั้นแต่งแท่งเจ้าแต่งโดยตาและย่ำแต่น้องลาจังสินำให้เจ้ามาหัก
เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดู นะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไง
มีอยู่เท่าใดเท่จนว่าเบิดใจ
อร่อยไหมนะครับ นี่
อย่าตัดเขาบ่ได้ ก็อยากอายเอิกหัก ที่ว่าไอบ่ลองหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือูแม่นตีหมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่นน้องตีว่า
กุ้งมังกรนะครับด เป็นเมนู น้ำ น้ำข้นนะครับ เป็น
สมคือจนคัก
กุ้งสดๆนะครับจากทะเลนะครับ
ตีว่าไอเป็นผู้เบาให้บ้านไปตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักเป็นน้องบ่มัก ไอเฝ้าก็ได้ ตีมองไหนตีไอบ่ได้เสียให้น้องเถือกใจจนถึงใส่ถึงตาเสียให้เจ้าเบิดตัวอย่างเลยครับจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
แซ่บ เยี่ยม
เฮ็ดจนว่าน้องพอ
นี่ก็คือ หมึกสดๆนะครับ สดจากทะเล นุ่ม ละมุนในปาก เยี่ยม
หักน้องปั้นแต่งแท่งเจ้าจังหน่วยตาละย่ำได้นอบุญพลาจังสินำไพ่เจ้ามาหัก
อันนี้หอยมะระครับ เนี่ยทำครับ
มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าตัดสุเขาบ่ได้
คุณครับผมเป็นคุณซีครับผมคุณซีครับ
พยานอายเอิกหัก
กุ้งมังกร ครับ
เย่เย่เย่ที่ว่าไอายบ่ลอหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษา
มา อันนี้หมึกหอมครับมาทำกินกัน